วงการบันเทิงเศร้า อุเทนบุญยงค์ อดีตพระเอกชื่อดังเสียชีวิตแล้ว ก่อนอื่นทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม บินบรรลือฤทธิ์ได้เผยแพร่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่ออุเทนบุญยงค์ พระเอกชื่อดังได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีโดยมีเหล่าแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยจำนวนมาก ทั้งนี้อุเทนบุญยงค์เกิดที่จังหวัดชลบุรี หลังจากเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่สามจากโรงเรียน วรพจน์ปัญญาจารย์ ก็เป็นเซลล์ขายรถในจังหวัดชลบุรี เปิดร้านขายอาหารก่อนที่ชลิน ณฤปกรณ์ อดีตดาราภาพยนตร์จะมาพบ จึงพาไปฝากกับฉลวยศรีรัตนา ผู้กำกับภาพยนตร์ก่อนจะได้เป็นนายแบบเดินแฟชั่นโชว์ในร้านตัดเสื้อเจ้าคุณ กระทั่งเปียกโปสเตอร์มาเห็นและชวนไปเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องนักเลงบ่อพลอย ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นภาพยนตร์เรื่องเขาสมิง แสดงคู่กับภาวนาชนะจิต เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนจะมีผลงานภาพยนตร์ดังอีกหลายเรื่องอาทิ คำมั่นสัญญา ข้าวนอกนา ลุยแหลก ลุย สิบยอดแสบ เสือสิงห์กระทิงแรด และละอองดาว ทั้งยังเคยได้เล่นหนังในต่างประเทศที่อิตาลี ประกบกับพระเอกดังของอิตาลี ไม่นานมานี้บินได้เข้าช่วยเหลืออุเทนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ โดยเดินไม่ค่อยได้ และป่วยด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ทำให้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้